เอาก็กราบสวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ map Goalbound นะทุกคนนี่ผมก็จะมารีวิวตัวละคร BAROU นะทุกคนก็คือ King นะ อยู่ในระดับของ legend นะ 0.5% นะทุกคน ถ้าเป็น lucky spin ก็เป็น 15% นะ โอเค นี่ อุ้ยเชี่ยกูรับได้ สวย โอ้โห นี่ไง ไปน้อง หาอะไรผิด น้อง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 ระวังน้อง หลังเข้าสวย เกมดีเดี๋ยวมึงยิงไปไหนอ่ะ โอ้ยไม่เข้า โอ้ เบื่อ โอ้โหไม่ ไม่ ไม่ โอ้ย เชี่ย โอ้โห นี่ไงน้องพี่สกัดบอลได้พี่ตึงไหม ไม่ต้องบอกพี่ก็โหดอยู่แล้วน้อง ไปเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โหแต่ตัวสวยสวยสวย หาบอลไม่เจอ หาบอลไม่เจอแล้วไงครับแต่บอลแล้วยิงได้ไหม ไม่ยิงโดน ไงตรงเดิมวิธีแห่งสอนผู้ปกครองทุกสิ่ง ไปแล้วน้อง ฮึบพี่ไปแล้วน้องพี่ไปแล้วน้อง โอเค สวย ไงน้องโดนพี่หลอกโดนพี่หลอกโดนพี่หลอก นี่โดนพี่กินโดนพี่กินโดนพี่กินกิน พี่กินกิน โดนพี่กินกิน พาสพาสพาส เฮ้ยพาสให้กูหน่อยดิ นี่นี่พี่โดนพี่กินกินโดนพี่กินกิน โดนพี่กินกิน ฮึบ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 ไปเลย โอ้ นี่ไงน้องนี่ไงน้องนี่ไงน้อง มาโลมาแล้ว คิงคือ เอาไหมเอาดิเอาดิไว้กูไว้กู โอ้โหกด skill V ไม่ทันเฮียกด skill V เฮียเอ้ย ไม่กดดีเฮีย โอ้โหน้องน้องน้อง น้องน้อง ฮึบฮึบโอ้โหมึงทันสวย กูจะสกัดมึงนี่ไงเรากูสกัดก่อน กูยิงไม่ได้ งั้นก็สกัดละกัน นี่ บอลพี่ไอ้น้อง วิ่งวิ่งวิ่งเลยนี่ไงหมดแล้วพี่คำนวณหมดแล้วน้องเออสวยสวยสวยไปเลย โอ้ย โอ้โหเขาเชฟได้ เอ๊ะตัวพี่น้อง เลี้ยงหลอก เลี้ยงหลอกหนึ่ง ฮึบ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 อื้อ โอ้โห หมด ยังหมดนี่มา หมดเวลา เวลาบาดเจ็บตัวเวลาบาดเจ็บ สวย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 ไหม สูงนี่ใครจะรับได้เนาะ น้อง พี่ไหวแล้วน้อง น้อง โอ้ fucking bro go go สวย go สวยมากเก่งมาก go สวย ออนติดก่อนถือว่า ไป นี่ไงน้อง เชี่ยไปไม่ถึงสักทีเนี่ยน้อง นี่เอาพี่ยัง แปลกๆละเหี้ย เฮ้ยตัวไม่ทันตัวไม่ทัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่พาได้เดี๋ยวพาได้ พาได้พาได้เอ้า ไปกันเลย ปึ๊บปึ๊บ นี่น้อง ไป ผมก่อน มาให้กูดิ น้อง เออส่งช้าว่ะ เขียบชายไรเขียบมึงส่งอะไรมึงเนี่ย นี่ นี่น้องปึ๊บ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 นี่ อาชืบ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  อาชืบอาชืบโอ้เอาโอ้ นี่ นี่ รัวๆเลย เอ้ยอย่ามากูดิอย่ามากูดิอย่ามากูโอ้โห โอ้โหไม่มาคุยกับกูไอ้เหี้ย ไม่ส่งเว้ย ส่งดิ นายจริงนายก็ส่งมา นายจริงนายก็ส่งมาชิบหายแล้วนายจริงนายก็ส่งมา ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายหมดแล้วสวยกูเทพกูเทพกู นี่กูนี่กูนี่ โอ้โหไปตั้งไกลเลย มันอย่างใกล้เลยน้อง โอ้โหพี่โกวี่มานี่ตรงไหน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  สวย เรือหน้าประตูนะ แรงหมดก็ค่อยบอกกู มาแล้ว มาแล้ว ไปเก็บมาไปเก็บมาไปเก็บมาพ่อเก็บมาลูกพ่อสวยลูกพ่อ พ่อลูกพ่อพ่ออยู่นี่ พ่ออยู่นี่ลูก สวย สวยสวย เอาวะเอาวะเอาวะ เอาวะ แล้ว ว้าว เชี่ย ยิงดิเออยิงดิยิงดิยิงดิยิงยิงดิยิงยิงดิยิง เอาไปแล้วไปแล้วแล้วไปแล้วโดนสกัดบอลด้วยนี่ไงกูแย่งมันแย่งมันจากเพื่อนปึ๊บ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 ก็ speed ก็ speed จึ๊บโอ้โหไปไหนเนี่ยน้อง เออไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ย เหี้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ โอกาสพี่มาแล้ว โอ้ยว่าคิงคือ โอ้ยเป็นจะแสบแท้ นี่ไง ไม่รู้เล็งถูกหรือเปล่าแต่กลืนกินก่อน ไปเลย ลูกของฉัน นี่ ยังสวย ฮ่าฮ่า เอาละเอาละสำหรับคลิปนี้มันก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย